ตอนนี้ปืนแก๊สที่ร้าน นะครับฮิตกลับมาฮิตอีกแล้วนะครับ ก็ผมพามาดู MWS นะครับหรือว่า MK18 ของโตเกียวมารุอินะครับเพื่อนๆแฮชแท็กคำว่า MWS เท่านั้น เดี๋ยวเพื่อนๆจะรู้ว่าปืน MWS นะครับของโตเกียวมารุอิด้วยระบบ Z System เนี่ยมันดียังไงนะครับนี่คือปืนแก๊สที่จบที่สุดในโลกใบนี้แล้วนะครับ ก็เพื่อนๆถ้าเกิดว่า อยากจะเล่นปืนแก๊สแบบสุดทางจริงๆนะครับก็ต้อง MWS เท่านั้นนะครับเพื่อนๆก็เพราะว่ามีของแต่งหลากหลายนะครับเพื่อนๆโอ้โหแบบ feeling ดีนะครับชุด body กับสีเนี่ย ทำ Cerakote มานะครับกันรอยถลอกโอ้โหแบบว่าจบจริง เดี๋ยวอันนี้เป็นคลิปสั้นก่อนเดี๋ยวผมจะ อัปเกรดมันให้สุดทางนะครับ ก็ ราคาก็เกือบเหยียบแสนนะเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าทำสุดทางนะครับในระบบ Z System นะครับเพื่อนๆก็ลงสนามยิงมันนะครับแบบว่า แตะไกลนิดเดียวแบบว่าหายใจไกลก็ลั่นแล้วอะไรแบบนี้เพื่อนๆนะทำแบบว่า feeling ดีนะครับแรงถีบดี recoil blowback ดีนะครับ ไกตอบสนองดีนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวอันนี้เป็นคลิปสั้นก่อนนะครับเพื่อนๆก็ รองรับด้วย Mac L5 ด้วยนะเพื่อนๆนะโอ้โหแบบว่ามีรอย556 ตรงนี้นะโอเคเดี๋ยวผมจะอัปเกรดมันให้สุดทางแล้วเรามาดูกันว่าผมทำอะไรไปบ้าง แล้วก็จบยอดไปที่เท่าไหร่นะครับผมโอเคขอบคุณครับ